ก็จะปิดท้ายด้วยคิลานสูตร อุปัฏฐากสูตรนะเอาคิลานสูตรก็แล้วกันปิดท้าย ในช่วงนี้นะปิดท้ายช่วงปัจฉิมนิเทศ พระพุทธเจ้าตรัสในพระไตรปิฎกเล่มที่20ข้อที่นะ461คิลานสูตร ท่าน ว่าด้วยสูตรของการใช้ยารักษาโรคนั่นแหละนะด้วยการรักษาโรค ดูกระภิกษุทั้งหลายคนไข้สามจำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลกสามจำพวกเป็นไฉน คือคนไข้บางคนในโลกนี้ได้โภชนะอาหารนะ ที่สบายหรือไม่ได้ก็ตาม ได้เภสัชยาที่สบาย หรือไม่ได้ก็ตามได้อุปัฏฐากที่สมควรหรือไม่ได้ก็ตามย่อมไม่หายจากอาพาธนั้นได้เลยนะอันนี้จะเป็นกลุ่มที่มีวิบากร้ายมากนะออกฤทธิ์แรงนะก็จะได้สิ่งที่ดีหรือไม่ดี ก็ไม่หายนะอันนี้มีวิบากร้ายมาก นะคนไข้บางคนในโลกนี้ต่อไปนะคนไข้บางคนในโลกนี้ได้โภชนะที่สบายหรือไม่ได้ก็ตามได้เภสัชที่สบายหรือไม่ได้ก็ตาม ได้อุปัฏฐากที่สมควรหรือไม่ได้ก็ตามย่อมหายจากอาพาธนั้นได้ อันนี้ก็คือว่าจะได้สิ่งดีหรือไม่ดีก็หายได้นะเพราะอะไรเพราะวิบากร้ายหมดไป มันก็จะหายได้ ทีนี้คนไข้ส่วนใหญ่เลยจะมาอยู่ในกลุ่มที่สามนี้นะ คนไข้บางคนในโลกนี้ ได้โภชนะ ที่สบายจึงหายจากอาพาธเห็นไหมถ้าสบายมันถึงจะหาย จะหายจากอาพาธนั้นเมื่อไม่ได้ย่อมไม่หาย ได้เภสัชที่สบายยาที่สบายจึงหายจากอาพาธนั้นเมื่อไม่ได้ย่อมไม่หายนะได้อุปัฏฐากผู้ดูแลที่สมควรนะจึงหายจากอาพาธนั้นเมื่อไม่ได้ย่อมไม่หาย ดูกระอันนี้ก็คือว่านี่แหละคนส่วนใหญ่ถ้าได้อาทิตย์สบายก็จะหายโรคถ้าไม่สบายก็ไม่หายโรค ดูกระภิกษุทั้งหลายบรรดาคนไข้สามจำพวกนั้นเพราะอาศัยคนไข้ผู้ได้โภชนะที่สบายจึงหายจากอาพาธนั้น เมื่อไม่ได้ย่อมไม่หาย เนี่ยได้อาหารที่สบายจึงหายนะถ้าไม่ได้จะไม่หาย ได้เภสัชยาที่สบายยาหรือวิธีการต่างๆ ทั้งจิตใจทั้งร่างกายนะที่สบายจึงหายจากอาพาธนั้นเมื่อไม่ได้ย่อมไม่หาย ได้อุปัฏฐากผู้ดูแลที่สมควรจึงหายจากอาพาธนั้นเมื่อไม่ได้ย่อมไม่หาย นี่เราจึงอนุญาตคิลานะเภสัช อนุญาตคิเลนภัตนะ อนุญาตนะคิลานภัตขออภัย จึงอนุญาตคิลานภัต คืออาหารที่มันถูกกันนะอนุญาตคิลานเภสัชอาหารที่มันถูกเพยาที่มันถูกกัน อนุญาตคิลานุปัฏฐากไว้นะ ผู้ดูแลที่ถูกกัน ดูกระภิกษุทั้งหลาย และก็เพราะอาศัยคนไข้เช่นนี้ถึงคนไข้อื่นก็ควรได้รับการบำรุงนะคนไข้อื่นๆก็ควรได้รับการบำรุงแบบนี้แหละ การบำรุงรักษาแบบนี้จะทำให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บได้ นะพระพุทธเจ้ายืนยันว่ามันต้องสบายนะมันถึงจะหายนะในอุปัฏฐากสูตรก็ในอุปัฏฐากสูตรพระพุทธเจ้าก็จะเน้นย้ำว่าการที่จะหายจากโรคเนี่ยนะ ก็จะมี นะ รายละเอียดต่างๆนะที่จะทำให้หายจากโรคก็นะเดี๋ยวเราไปดูพระไตรปิฎกเล่มที่22นะข้อที่123นะ หลักการสำคัญจะอยู่ตรงนี้แหละนะใครจะหายโรคไม่หายโรคจะอยู่ตรงนี้แหละนะ พระไตรปิฎกเล่มที่22นะข้อที่123อุปถักสูตรนี่ก็ว่าด้วยการที่จะรักษาพยาบาลให้ หายโรคได้เร็วนะหายโรคได้เร็ว นะประสิทธิภาพสูงกับ หายโรคได้ช้าหรือไม่หายนะ อุปถักสูตรที่1เล่มที่22ข้อที่123ดูกระภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไข้ประกอบด้วยธรรม5ประการย่อมเป็นผู้พยาบาลยากคือผู้ที่จะหายโรคภัยไข้เจ็บได้ยากหรือไม่หาย ธรรม5ประการเป็นไฉนคือ จะไม่หายจะหายยากหรือไม่หายหรือ โรคกำเริบนะมันจะเป็นอย่างนี้ ธรรม5ประการเป็นไฉนข้อปฏิบัติที่ไม่ดี5ข้อคือ ภิกษุไข้ย่อมไม่ทำความสบายหนึ่ง ไม่รู้จักประมาณในสิ่งที่สบายหนึ่ง ไม่ฉันยาหนึ่ง ไม่บอกอาพาธที่มีอยู่ตามความเป็นจริงแก่ผู้พยาบาลที่ปรารถนาประโยชน์เช่น ไม่บอกอาพาธที่กำเริบว่ากำเริบไม่บอกอาพาธที่ทุเลา ว่าทุเลา ไม่บอกอาพาธที่ทรงอยู่ว่าทรงอยู่ ไม่อดทนต่อทุกขเวทนาที่เกิดมีในร่างกายอันกล้าแข็งเผ็ดร้อน ไม่เป็นที่พอใจสามารถปลิดชีพให้ดับสูญหนึ่ง ดูกระภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไข้ประกอบด้วยธรรม5ประการนี้แลย่อมเป็นผู้พยาบาลยาก นะดูกระภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไข้ประกอบด้วยธรรม5ประการ ย่อมเป็นผู้พยาบาลง่าย ธรรม5ประการเป็นไฉนคือ ภิกษุไข้ย่อมทำความสบายหนึ่งนี่รู้จักทำความสบายใจสบายกายให้ตัวเอง นะ รู้จักประมาณในสิ่งที่สบายหนึ่งทำแค่พอเหมาะพอดีที่สบายถ้าทำแล้วมันเท่าเดิมหรือแย่กว่าไม่ทำให้เลิก ฉันยาหนึ่ง บอกอาพาธตามความเป็นจริงแก่ผู้พยาบาลที่ปรารถนาประโยชน์เช่นบอกอาพาธที่กำเริบว่ากำเริบ บอกอาพาธที่ทุเลาว่าทุเลา บอกอาพาธที่ทรงอยู่ว่าทรงอยู่หนึ่ง เป็นผู้อดทนต่อทุกขเวทนา ที่เกิดมีในร่างกายอันกล้าแข็งเผ็ดร้อน ไม่เป็นที่พอใจสามารถปลิดชีพให้ดับสูญหนึ่ง อันนี้ต้องมีการมีน้ำอดน้ำทนโดยเฉพาะอดทนด้วยจิตวิญญาณนะ ถ้ารู้จักเรียนรู้การอดทนด้วยธรรมะด้วยปัญญา นอกจากจิตที่มีน้ำอดน้ำทนแล้วก็มีจิตที่มีปัญญา ทนด้วยปัญญาที่เข้าใจเรื่องกรรมดีกรรมชั่วแจ่มแจ้งนะจะ มีพลังที่มาก ดูกระภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไข้ประกอบด้วยธรรมห้าประการนี้แลย่อมเป็นผู้พยาบาลง่ายนะอันนี้ นะ อ้าวนี่คือการรักษาพยาบาลเอาเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะเอาข้อที่123นี่แหละนะหรือจริงๆเราจะดูแลตัวเองหรือดูแลผู้อื่นก็ตามเอา124แถมให้แล้วกันนะ อุปัฏฐากสูตรที่2เล่มที่22ข้อที่124นะการที่ จะดูแลตัวเองหรือดูแลผู้อื่น นะผู้ที่จะพยาบาลตัวเองหรือพยาบาลผู้อื่นให้หายโรคภัยไข้เจ็บได้ เร็วหรือช้านะมาดูช้าก่อนก็แล้วกันนะ หรือไม่หายนะ ดูแลได้ดีหรือไม่ได้ดีอยู่ตรงนี้ ดูกระภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้พยาบาลภิกษุไข้ประกอบด้วยธรรม5ประการไม่ควรเป็นผู้พยาบาลภิกษุไข้ ธรรม5ประการเป็นไฉนคือ ภิกษุผู้พยาบาลเป็นผู้ไม่สามารถเพื่อจัดยาหนึ่งอันนี้เขาจะ ไม่ทราบสิ่งสบายและไม่สบาย นำสิ่งไม่สบายเข้าไปให้นำสิ่งสบายออกไปหนึ่ง เป็นผู้เพ่งอามิตรพยาบาล ไม่เป็นผู้มีเมตตาจิตพยาบาลหนึ่ง เป็นผู้มักรังเกียจเพื่อนำออกซึ่งอุจจาระปัสสาวะอาเจียนหรือน้ำลายหนึ่ง ไม่สามารถจะชี้แจงให้ภิกษุไข้สมาทานอาหารร่าเริงด้วยธรรมิกถาโดยการอันสมควรหนึ่ง ดูกระภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้พยาบาลภิกษุไข้ประกอบด้วยธรรมห้าประการนี้แลไม่ควรเป็นผู้พยาบาลภิกษุไข้ ดูกราภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้พยาบาลภิกษุไข้ประกอบด้วยธรรม5ประการควรเป็นผู้พยาบาลภิกษุไข้นี่จะดูแลตัวเองหรือดูแลผู้อื่นก็ตามที่เจ็บไข้ได้ป่วยธรรมะ5ประการนี้นี่จะทำให้หายโรคภัยไข้เจ็บได้ดีได้มีประสิทธิภาพ ธรรม5ประการเป็นไฉนคือ ภิกษุผู้พยาบาลย่อมเป็นผู้สามารถเพื่อจัดยาหนึ่ง นะ ทราบสิ่งสบายและไม่สบายนำสิ่งไม่สบายออกไป นะนำสิ่งสบายเข้ามาให้หนึ่ง เป็นผู้มีจิต เป็นผู้มีเมตตาจิตพยาบาล ไม่เป็นผู้เพ่งอามิสพยาบาลหนึ่ง ไม่รังเกียจ เพื่อนำออกซึ่งอุจจาระปัสสาวะอาเจียนหรือน้ำลายหนึ่ง เป็นผู้สามารถเพื่อชี้แจงให้ภิกษุไข้สมาทานอาหารร่าเริงด้วยธรรมิกถาโดยการอันสมควรหนึ่ง นะก็มีธรรมะที่จะทำให้ไม่กลัวไม่กังวลไม่หวั่นไหวกล้าที่จะเผชิญปัญหาต่างๆนี่แหละจะทำให้โรคหายเร็ว ดูกระภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้พยาบาลภิกษุไข้ประกอบด้วยธรรม5ประการ นะประกอบด้วยธรรม5ประการนี่แหละควรเป็นผู้พยาบาลภิกษุไข้ นะ จบนะสูตรที่4นะส่วนการจะทำให้แข็งแรงอายุยืนจะทำให้อายุยืนนั้นก็ เนื้อหาคล้ายกัน นะ อนัญญสสูตรที่1ข้อที่125ดูกราภิกษุทั้งหลาย ธรรม5ประการนี้เป็นเหตุให้อายุสั้น5ประการเป็นไฉนคือ บุคคลไม่เป็นผู้ทำความสบายแก่ตนเองหนึ่ง ไม่รู้จักประมาณในสิ่งที่สบายหนึ่ง บริโภคสิ่งที่ย่อยยากหนึ่ง เป็นผู้เที่ยวไปในการไม่สมควรหนึ่ง ไม่ประพฤติเพียงดังพรหมหนึ่ง ดูกราภิกษุทั้งหลายธรรม5ประการนี้แลเป็นเหตุให้ อายุสั้น ดูกราภิกษุทั้งหลายธรรม5ประการนี้เป็นเหตุให้อายุยืน5ประการเป็นไฉนคือ บุคคลผู้ทำความสบายแก่ตนเองหนึ่ง รู้จักประมาณในสิ่งที่สบายหนึ่ง บริโภคสิ่งที่ย่อยง่ายหนึ่ง เป็นผู้เที่ยวไปในการสมควรหนึ่งเป็นผู้ประพฤติเพียงดังพรหมหนึ่ง ดูกราภิกษุทั้งหลายธรรม5ประการนี้แลเป็นเหตุให้อายุยืน นะ อานัญญสสูตรที่2 126ดูกราภิกษุทั้งหลาย ธรรม5ประการนี้แลเป็นเหตุให้ อายุสั้น5ประการเป็นไฉนคือ บุคคลย่อมไม่กระทำความสบายแก่ตนเองหนึ่ง ไม่รู้จักประมาณในสิ่งที่สบายหนึ่ง บริโภคสิ่งที่ย่อยยากหนึ่งเป็นคนทุศีลหนึ่ง คบมิตรเลวทรามหนึ่ง ดูกราภิกษุทั้งหลาย ธรรมห้าประการนี้แลเป็นเหตุให้อายุสั้น ดูกราภิกษุทั้งหลาย ธรรมห้าประการนี้เป็นเหตุให้อายุยืนห้าประการเป็นไฉนคือ บุคคลย่อมเป็นผู้ทำความสบายแก่ตนเองหนึ่ง รู้จักประมาณในสิ่งที่สบายหนึ่ง บริโภคสิ่งที่ย่อยง่ายหนึ่งเป็นผู้มีศีลหนึ่งนี่เพิ่มศีลขึ้นไปดีๆนะให้พอดีให้พอเหมาะ นะมีมิตรดีงามหนึ่ง ดูกระภิกษุทั้งหลาย ธรรมห้าประการนี้แลเป็นเหตุให้อายุยืน อ้าวผู้ใดต้องการความมีโรคน้อยต้องการความอายุยืนก็ปฏิบัติให้ถูกตามหลักคิลานสูตรอุปัฏฐากสูตรอนายุสสูตรนะก็จะทำให้แข็งแรงอายุยืนนะ ภาคเพียรปฏิบัติกันไป เอาละเนาะอาจารย์ว่ารายการต่างๆก็ น่าจะ สมบูรณ์แล้วล่ะนะ อาจารย์ว่าไม่ต้องมัดชิ่งไม่ต้องแรงใจเพื่อมวลชนหรอกเนาะกินข้าวดีกว่านะกินข้าวดีที่สุดเลยนะเป็นผู้ทำความสบายให้แก่ตน นะช่วงนี้เที่ยงแล้วนะทานข้าวทานน้ำดีกว่านะ นะค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรมออนไลน์ในครั้งนี้นะการปัจฉิมนิเทศนะก็ได้หมดเวลาแล้วนะก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกท่านได้ประสบความสำเร็จในการดูแลสุขภาพทั้งจิตใจร่างกายและเหตุการณ์ ได้อย่างมีประสิทธิภาพประสบความสำเร็จกันทุกท่านสาธุ
สาธุ
เราไม่เป็นไรก็จบประมาณนี้อาจารย์คิดว่า ก็พบปะกับผู้ชมทางบ้านบ้างก็ดีเหมือนกันเนาะอาจจะอาทิตย์ละครั้งสองครั้งก็เดี๋ยวไปดูนะช่วงเวลานี้ก็ได้นะอาทิตย์ละครั้งสองครั้งก็ ดีเหมือนกันนะได้มีการพบปะได้ตอบคำถามสุขภาพนะสัปดาห์ละครั้งสองครั้งก็น่าจะนะท่านที่เดือดร้อนด้านสุขภาพก็น่าจะได้ถามกันตอนนี้แหละได้พูดได้คุยได้ถามกัน นะก็น่าจะเป็นประโยชน์ก็ลองทำดูก็ได้นะสัปดาห์ละครั้งสองครั้งนะก็ลองไปกำหนดดูเนาะผู้จัดเข้าไปกำหนดดูว่าจะเป็นช่วงไหนช่วงไหน นะ สำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ สาธุ